แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นอดีตนางสาวไทย ปัจจุบันเป็น single mom ที่เรียกว่าเป็น single mom ที่แทบจะ strong ที่สุดในประเทศ นี่แม่ลูกหรือพี่น้อง เราไปเล่นสิ่งแรกกันเลยไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะเย็นมันจะหนาวนิดนึงนะ
อยากไปต่างประเทศอะอยากไปต่างประเทศ
ที่นี่เนี่ยอุณหภูมิติดลบเสมือนกับอยู่ขั้วโลกเหนือเลย
ดังนั้นในเมื่อมาดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะดิฉันก็เลยจะขอท้าพิธีกรลงสไลเดอร์ด้วยกัน
พี่ไม่ต้องท้าผม พี่ท้าตัวนู้นดีกว่า
สนุกมากอะผมช่วยอยากเล่นเป็นเพื่อนแม่หรือว่าอยากเล่นเอง
อยากเล่นเอง
อยากเล่นเองจบ
มาล้วงไม้เด็ดของคุณแม่ที่ทำตัวแบบวัยรุ่นในจริง
หรือไม่จริง มนุษย์แม่ที่อยากทันกระแสเข้าถึงวัยรุ่นต้องอัปเดตตัวเองเบอร์แรงจริง หรือไม่จริง
จริงค่ะ
จริง
เหนื่อยทุกวันนี้ก็เพื่อแลกอนาคตที่สดใสให้กับน้องอันดา
ทุกวันนี้ตั้งแต่ตีห้ายันห้าทุ่มเที่ยงคืนเพื่อเป็นแม่ที่ลูกภูมิใจ
เพราะคุณแม่ทำตัววัยรุ่นเลยคุมหนูอยู่
หนูเป็นคนดีมากๆอยู่แล้วหนูรู้ตัว
อ่าดีดีดีแล้วดีแล้ว
ดังนั้น
นี่ลูกฉันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เอาเลยน้องอันดาจะทำอะไรลูก
แซนด์วิชน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันไหนแม่ลองชิมที่เป็นเป็นครั้งแรกที่น้องทำอาหารให้แม่กินเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาเคยทำให้กิน อืม อร่อย
อ่ะอยู่แล้วตาแม่ประนอมอะไรก็อร่อย วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้